สวีดัสสวัสดีวัยรุ่นที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox กันนะครับทุกคนยาฮู อยากเจ็บตัวครับหมัดมวยอะไรก็มาเถอะครับนาทีนี้ครับได้หมดนะครับโอเคนี่มามาลูกสองเบียนละเราต้องหาคู่ต่อสู้ก่อนนะมาไอหัวเหลือง มาเดมาเดมาเด หืม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขึ้นสังเวียนครับต้องขึ้นสังเวียน นี่ปั๊บปั๊บมารอคู่ต่อสู้อยู่ โอเค ฝ่ายน้ำเงินจิ้งหรีดขาวสิทธิ์แมงกิ๊บโบมวู้ฮู้ชื่อมึงแปลกๆนะ และฝ่ายแดง บุ้งน้อยต่อยไม่เลี้ยงครับผมว้าวมาได้เวลาแล้วไอ้บุ้งน้อยมาไอ้เด็กน้อยบุ้งน้อย มามาจิ้งหรีดขาวกับบุ้งน้อยฮะ มามาเลยมาเลยไอ้กระโปกไอ้กระโปกนี่ขึ้นหัวขึ้นหัวไปทีนึงเอาเฮ้ยเอาเด้เอาเด้เอาเด้ขึ้นหัวไปครับโอ้ยโอ้ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยทีเดียวเกือบครึ่งหลอดเลยเหรอวะเฮ้ยไอ้นี่โหดไอ้นี่โหดเอาว่ะเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่นะได้ไหมได้ไหมครับ ขวาตายซ้ายสลบอะครับพี่อะครับ ศิษย์อาจารย์บัวขาวรู้จักหรือเปล่าอาจารย์บัวขาวนะรู้จักหรือเปล่านี่อัปคัตทีนึงปั๊บเฮ้ยไม่โดนไม่โดนครับไม่โดนครับ มามาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนครับ มาเดี๋ยวขอปลุกพลังก่อนพลังพี่มาแล้วเอาเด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  นี่ปั๊บโอ้ยโดนครับโดนโดนครับโดนครับจะมันเจ็บเจ็บเจ็บไว้เจ็บไว้โอ้ยโอ้ยกระเด็นเชี่ยเอาวะเอาวะอืมไม่ครึ่งหลอดเลยว่ะ เชี่ยนี่แม่งเอาเรื่องว่ะมาได้หมดแล้วครับไอ้หนูไอ้หนูได้หมดแล้วครับได้หมดแล้วครับเพื่อน ปั๊บปั๊บซ้ายขวาหลบซ้ายหลบขวาจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนครับ มามาครับมาครับอืมเกมไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ ได้หมดแหละได้หมดแหละครับได้หมดแหละนี่กันเหลือกันเหลืออัดตัวไปอัดตัวไปทีนึง โอ้ย เฮ้ยนี่ลมโอ้โหเชี่ยเฮ้ยนี่มันโหดป่ะสิบแปดกับเลเวลสองมายกที่สอง ไม่ยอมหรอกไอ้หนูมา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  มาถึงเวลาที่พี่ต้องเฉิดฉายในวงการนี้แล้วนี่เฮ้มามา มาครับมาครับ ว้าวนี่อัดอัดตัวอัดตัวไปครับ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหังแน่
หัวไปสามสิบโอ้โหเราโดนครับโอ้เจ็ดแค่เอาว่ะไอ้นี่เอาไอ้นี่เอา มามาเพื่อนมาเพื่อน นี่เฮ้สับไปทีสับไปทีนึงเฮ้ยเฮ้ยล้มล้มไหมล้มไหมเอ่ย เฮ้ยปั๊บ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  มามาไปแชมป์โลกแล้วไอ้หนูไอ้เด็กน้อย มานี่เฮ้ยโอ้ย ติดเก่งซะแล้วไงมา มาได้หมดแล้วครับนี่อัปคัตอัปคัตต่อยล้มต่อยโชว์ไปทีนึงนี่กลัวเปล่ากลัวเปล่าไอ้น้อง กลัวพี่เปล่าครับ หนีไปไหนจะหนีไปไหนไอ้เด็กน้อยเฮ้ยหนีไปไหนจะหนีไปไหนครับจะหนีไปไหนครับอืมนะหนีพี่ไม่พ้นไอ้หนูไปทีแค่นี้เอง อืมจะหนีไปไหนครับนี่เฮ้ลงครับว้าวว้าว เย้เย้ชนะครับเย้ไอ้ยกที่สามมา มายกที่สาม มา โอ้ยโอ้ยเชี่ยทีเดียว ล้มเลยเมาเมาหมัดเมาหมัดเมาหมัดมาได้หมดได้หมดแหละครับได้หมดแหละครับ ใครก็ได้นาทีนี้ใครก็ได้ใครก็ได้ใครก็ได้ไอเด็กน้อยใครก็ได้ อืมล้มเรียบร้อยเยี่ยเอาว่ะเอาว่ะโหดว่ะ เฮ้ มา ได้อยู่ปั๊บมา ไปโดยนี่ได้แปดได้แปดครับโอ้โห นี่นี่นี่ต่อยลมโชว์มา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  รออะไรกันล่ะ รออะไรกันล่ะ come on baby come on baby อืมนี่จะซัดใครนายจะซัดใครอ่ะฮะฮะไหวเหรอไหวไหมไหวไหมไหวไหมครับ ไหวไหมครับไหวไหมครับ อืมไหวหรือเปล่าเพื่อนโอ้ยหุยเฮ้ยสิบเจ็ดหุยแม่งต่อยทีแม่งลงครึ่งหลอดเลยว่ะ เอ้ยจะหนีไปไหนครับไอ้นี่เสื้อดำไอ้ไฟน้ำเงินไฟน้ำเงินจะหนีไปไหน เขาขโมยหน่อยขโมยหน่อย เฮ้ยนายนายนายไหวหรือเปล่าเพื่อนไม่ไหวยอมแพ้ไปซะ มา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  มามามาดิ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 นี่ปั๊บอาจับเอ้ยอาจับอาจับโอ้ยแค่ เกือบตายเกือบตายทำไมมา มาถึงเวลาพี่จริงแล้วไอ้น้อง อืมมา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 อืมซ้ายขวาที่ไม่เข้าไม่เข้าได้ได้เปรียบได้เปรียบเอ้ยเอาอะเอาอะเอาอะ อืมนี่ไหวคู่ไหวคู่ทีหนึ่งปั๊บ ไม่โดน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 ครับไม่โดนครับโอ้ย เรียบร้อยครับฝ่ายน้ำเงินฝ่ายชนะครับผมโอ้โหสวย มาขอแก้มือหน่อยละกัน ไปถึงเวลาลุยต่อนี่มาคอสเฟสคอสเฟสโอ้ย มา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 คุณต่อสู้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนรออยู่ไหมเอ่ยมีคนรออยู่ไหมเอ่ย อืมได้หมดนะครับใครก็ได้ครับนาทีนี้ครับหนัง นี่กรรมการแน่เลยมา ทีนี้มีใครไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เวทีนี้มีคนจองแล้ว นี่เพื่อนเพื่อนชวนแล้วเพื่อนชวนแล้วเฮ้ยไปเวทีนี้ดีกว่าไอ้ตัวแรกนี่หว่าที่ว่าขึ้นเราไม่ได้ขึ้นกับเรานี่หว่า มาเราเจอนายแล้ว นี่มามาเลเวลไหนวะเลเวลไหนวะ โอ้เลเวลหกใกล้ๆกันได้อยู่ได้อยู่เอ้ยเอาวะเอาวะได้อยู่วะ ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม มาเลเวลเฮ้ยกลายเป็นเลเวลหนึ่งได้ไงวะ เฮ้ยได้อยู่นะมา อืมมันถึงเวลาแล้ว เอ้มาเลยครับมาเลยครับเด็กน้อยเด็กน้อยมาเลยครับ ได้หมดได้หมดได้หมดอะครับได้หมดอะครับโอ้โหมาดิมาดิมาดิหูยนี่เป็นก่อการดิอัดตัวอัดตัวไปอัดตัวไปเฮ้ยไหวอะเปล่าเพื่อนไหวอะเปล่าเพื่อน ไปไปอยู่กับเพื่อนหรือไปคุยกับเราม่วงไอ้หนูเฮ้ยโอ้ยล็อกคอล็อกคอนี่ส่วนกันแลกกันเลยแลกกันเลยมาต่อหมัดเลือดตะหนองกันครับนัง มามามา มาได้อยู่ ไปไหนไปไหนแล้วจะไปไหนแล้ว baby come on baby ไปไหนครับ จะไปไหนแล้วจะไปไหน มามามาดิมาดิ มาดิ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 ครับมาดิครับมาดิครับจะไปไหน เฮ้ยนี่นี่นี่ขึ้นหัวขึ้นหัวเฮ้ยมันต่อยขึ้นหัวว่ะ เฮ้ยเฮ้ยผมโดนผมโดนเฮ้ยเจ็บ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่เอาเรื่องไอ้นี่เอาเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ฝีมือไม่ธรรมดา เฮ้ยใส่ไข่พิเศษด้วยอืมมาดูจากระยะไกลกันมากหมอนี่เพื่อนมาเพื่อน ทำอะไรครับ baby เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเลือดเสมอไว้เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยมีสิทธิ์ชนะมีสิทธิ์ชนะเกมนี้อยู่เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ ไหวไหมไหวไหมเพื่อนไหวไหมเพื่อน ไหวไหมเพื่อนนี่เฮ้ยเดี๋ยวโหเชี่ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเลือดเลือดเลยด้วยเฮ้ยเอาว่ะไอ้นี่เอาอืมมาได้อยู่ได้อยู่เพื่อนสวยครับ สวยอ่ะครับ อืม นี่ต้องเจอใครดูเคนนี่ไม่ได้ไม่ได้ใครดูเคนใครดูเคนทีนึงโอ้โหแดงครับแดงล้วนเฮ้ยใครแพ้ใครแพ้เฮ้ยเฮ้ยแล้วนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวโอ้ยแค่ โดนปะเนี่ยโดนปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอืมใส่ขวดใส่ขวดซ้ายใส่ขวดซ้ายโอ้ยแค่ไอ้มามามาบูบี้โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โหโดนยกที่หนึ่งโดนเก็บไปได้อีกแล้ว ผมมั่นใจเลยว่ายกที่สองไงผมก็ชนะครับดูเลือดสิครับน้องๆโอ้ยดูก็รู้ว่าเคยชนะครับ มา มาครับมาครับนี่ต่อยสามทีก็ล่วงแล้วไอ้หนู พี่ต่อยเองสามทีเองก็ล่วงแล้วมามาไล่เลยครับนาทีนี้ไล่เลยกอดกอดคอไล่เลยไหวไหมเพื่อนไหวไหมเพื่อนเน่เน่มันยังไงโห นะยกที่สองเฮ้ยมันได้เปรียบได้เปรียบเรานิดนึงเลยเลือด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 ขึ้นนิดนึง มาครับมาครับมาครับเพื่อน อืม มาครับเพื่อนมาครับเพื่อนนี่จะทำอะไรจะทำอะไรครับจะทำอะไรครับ ล็อกคอต่อยเลยปั๊บปั๊บโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไกลเกินโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แลกกันเลยแลกกันเลยเพื่อนแลกกันเลยเพื่อนไหวไหมเพื่อนไหวไหมเพื่อนไหวไหมไหวไหมโอ้ยอ๋อโดนแล้วเจ็บตัวเลย มาเจ้าที่สี่ มาเรื่อยไล่กันเลย ไม่ได้เปรียบละยังไง พี่ชนะแน่นอนยกเนี้ย มา มาแลกกันแลกกันไอ้เด็กน้อยโอ้ยนี่นี่ศิลปุเคมโอ้โหอาจารย์อาจารย์ช่วยด้วยอาจารย์ช่วยด้วย ไปนี่ปั๊บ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 แลกเหรอแลกเหรอโอ้ยเย่เย่วู้ฮู้ วู้ฮู้มายกไฟนั่นละ เฮ้ยมันเลือดเยอะกว่าว่ะผมมีสิทธิ์แพ้ได้นะเมื่อยกเนี้ย อืมมา อุ้ยมาดิครับมาดิครับมาดิครับ อืมต่อยไปซัดหัวไปทีนึงดิโอ้โหนี่ขึ้นหัวครับขึ้นหัวก็ได้อ่ะเฮ้ยขึ้นหัวก็ได้หรออย่างนี้ก็ได้หรออืมได้เด็ได้เลยครับไม่โอ้โหเชี่ยเอาอะเอาอะ เอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งซ้ายก่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนน้อยเลื่อนเลื่อนน้อยเอาเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ เดี๋ยวโอ้โหนี่ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ยไอ้โดนโดนแพ้โอ้โหเรียบร้อยครับแพ้ครับโอเคครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ